ตามซุ้มตามดอยน้องเซลมาในชุดหาปลาหมายแล้วเหรอ,อตัวนี้ตัวใหญ่เห็นชัดๆอู้ยลูกอ่อนเล้ววันนี่ยขอลูกอ่อนมาบนแผ่นหินห้วยนะคะรับตัวนี้อ๋อปูห้วยอู้การเด็ดผักกูดครับอู้นี่ครับปลาสุกเลยครับนี่สวัสดีครับน้องเซลรรเราเริ่มเดินทางกันใหม่แล้วนะกะว่าจะไปหาปลาในโซนที่เป็นลำห้วยแต่ว่าน้องเซลพา พี่มาที่นี่ทำไมไม่รู้พามาดูต้นไม้ของในหลวงค่ะต้นไม้ของในหลวงคือในหลวงเคยมาปลูกไว้ใช่ค่ะในหลวงมาปลูกไว้ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะโอ้นานแล้วหรอนานแล้วค่ะประมาณกีปณป่ปีแล้วไม่แน่ใจนะครับใช่ค่ะตั้งแต่พศ .252 พอ๋อพศ2525ัน้าอ่าแสดงว่าก็เกือบ40ปีแล้วที่ในหลวงท่านทรงปลูกไว้อยู่ตรงโซนบริเวณใจกลางหมู่บ้านเลยเนาะใช่ค่ะเดี๋ยวน้องเซลพาพี่ไปดูก่อนได้ไหมครับ ปาทโทใครจะไปเชื่อครับว่าในหลวงท่านส่งมาปลูกต้นไม้ไว้ที่นี่ครับนะถ้าเป็นคนพื้นที่ไกลๆหรือว่านอกหมู่บ้านอาจจะไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหนะทุกคนจะให้ความเคารพอย่างแน่นอนต้นไหนไม่แน่ใจต้นนีอ้อ๋อต้นนี้เนาะอ๋อ,อต้นนี้ครับในหลวงท่านส่งปลูกไว้นะครับดูดิร่มเย็นมากเลยนะครับและที่สําคัญบริเวณโซนนี้ก็ยังมีต้นไม้อีกหนึ่งต้น อันนี้เป็นใครปลูกไว้หรือเปล่าครัเนี่น <c oughs> ในหลวงกับพระเทพเอามีพระเทพปลูกไว้ด้วยนะสาธุ<ช>ท,ที่นี่เลยน<ช>เนาะและที่สําคัญบริเวณลอยรอบเนี่ยคือมีต้นไผ่ปกคลุมอย่างมากมายเลยต้นใหญ่ด้วยเนาะ,ะเขาก็จะใช้ไผ่ตรงนี้ในการทําเป็นที่อยู่อาศัยด้วยเนาะใช่ค่ะ,ะทำเป็นบ้านเป็นอะไรนะโอ้แสดงว่าบบตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งแหละพี่สังเกตดูแล้วนะเขาให้ความเคารพกันมากเลยใช่ค่ะนะแล้วแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ท่านในหลวงเสด็จมาได้เข่าที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีถนนถนนอาจจะไม่ดีเขาบอกว่าถ้าในหลวงถามกับพ่อหลวงบ้านว่าต้องการอะไรเพราะหลวถบ้านบอกว่าต้องการถนนกับไฟฟ้าค่ะมาเลยมาเลยที่แรกบนบริเวณโซนดอยนี้เนาะสุดยอดมากเลยอ่ะนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่เราได้มาเจอเจอเรื่องราวแบบนี้นะแต่ว่าเรื่องเรายังไม่จบเราเพิ่งจะเริ่มต้นต่อเดี๋ยวน้องจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาปลากับพี่น้องเซลเนาะใช่ค่ะ งั้นเราไปกันดีกว่านะครับตามชมการนทางของเราต่อนะครับว่าน้องเซลของเราจะหาปลาได้เจ้ก,กี่ตัว <c oughs> ได้แ <c oughs> น่น่ะ <c oughs> ได้ค่ะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับมาดูบรรยากาศบนบ้านนิดนึงครับ <c oughs> คนที่นี่ตอนนี้คือเขาปลูกถั่วแดงแล้วเขาก็กาลังจะเตรียมเอาถั่วแดงส่งให้กับรถที่จะมาเก็บผลผลิตของเขานะครับ <c oughs> บนบ้านเขาก็จะมีกิจกรรมส่วนหนึ่งในการพูดคุยกันครับก็จะขึ้นไปทักทายสักน้อยแน่นะครับได้รู้เรื่องราวชีวิตของคนที่นี่ครับว่าเขามีความเป็นอยู่เป็นยังไงด้วยเนาะ สวัสดีครับุณมูซูเปอร์สวัสดีครับโอ้บนเรือน,นี้เ <c oughs> ย็นสบายจังเลยเนะะาะปลาทูยังไม่ได้ขึ้นบนเรือเลยขออนุญาตดูบนบนครัวหน่อยนะครับ<า>โอ้ชานก็คือเป็นชานไม้ไผ่อย่างนี้เลยนะที่เอาไผ่ที่นี่มามาทำเป็นชานเะนาะแล้วก็มีน้ำประปาหมู่บ้านโอ้ตามซุปตามดอยน่ากินมากเลยเมื่อเขื่อเลยก็เก็บเองเนาะอย่างนี้เขาเรียกว่ามะนาวหรือว่าอะไรครับเงี้ย นี่เขาเรียกว่าเลมอนค่ะเลมอนเนาะอ๋อเลมอนนะครับก็เดี๋ยวจะตำส้มตำกินกันมีความสุขมากเลยครับอยู่วันนี้อากาศเย็นดีด้วยนะคือถ้าเกิดจะเก็บผลไม้นี่สูงพอๆกับยอดต้นไม้นะครับบนบ้านครับสูงมากนี่เลยขอบคุณนะครับสาว้านนี้อาอยากรู้เนี่ยหันหน้าหลังให้กล้องเนี่ยอ๋อเก่งใจครับรถขวางทางเนี่ยเขาจะมาเอาเป็ดถัแดงเนี่ยผมจะลงไปหาปากัระน้องแล้วเนี่ยครับอ๋อค่ะเอมตากินกันทุกวันเลยไหมครับเนี่ยหรือว่านตนาทีเจอกัน อ่ะที่ละครั้งค่ะอ่ะที่ละครั้งนะโอ้แต่ว่าเขาขอกวัาธุรกิจพวกนี้ไปซื้อในเมืองหรืู้ไหมครับในเมืองค่ะโอ้น่ารักมากเลยครับดูดิทำกินกันง่ายๆเดี๋ยวดูครับดูครัวของเขาครับแบบน่าสนใจมากดูวิธีชีวิตที่ดีงามของการเดินทางมาที่บ้านฮักไม้ใต้นะครับโอเคส้มตำก็น่ากินแต่เกรงใจจังเลยโอเคตามครับตามเครื่องอยู่ค่ะยังไม่เสร็จเลยค่ะได้ครับขอบคุณมากเลยครับโอ้ปลาลากินเนาะ กินปลาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ <c oughs> ปะลาดบนอยกินปะลาด้วยอ่ะโมเนาะโอ้โหพิสเซนเตอร์สาวงามตามท้งอ,องเรื่องของเขาครับมาแล้วน้องเซลมาในชุดหาปลานะ <c oughs> <c oughs> ปกติก็หาปลาชุดนี้เลยนะชุดนี้ค่ะไม่กลัวร้อนไม่กลัวดำเลย <c oughs> ไม่กลัวโอ้โหนี่นางเอกกับพี่ต้องแบบนี้ถูกใจมากเลยที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เป็นที่ไหนครับที่เราจะมาหาปลา อ๋อเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากบนเขาเมื่อกี้นี่เนาะใช่ค่ะบ,บนเขาค่ะเป็นเป็นเส้นเดียวกับที่เป็นน้ำตกเลยค่ะอ๋อแล้วโอ้ก็เป็นน้ำบริสุทธิ์เนาะใช่ค่ะแล้วครั้นี้สิ่งที่น้องเอามาหาปลานั่นก็คืออะไรเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าภาสานน้องเลยสวยสวยบ้านพีนเ่เรียกสวิงแต่ว่าน,น้องเลียก็สวยนี่คือเอามาทําเองเนาะก็คือเอาเหล็กเอาเอามาดาดให้เป็นวงกลมแล้วก็เอาตะไคายมาผูกเชือกไว้เนาะใช่แล้วก็จะช้อนปลาตามโขดหินไหมหรือว่าช้อนไปเรื่อย อ๋อนอนะคือเดี๋ยวน้องจะให้ดูใช่ไหมครับว่าปลาอะไรเป็นปลาอะไรตามที่น้องเคยหาอยู่รู้จักชื่อปลาเนาะ <c oughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาปลาดีกว่านะก็เริ่มลงกันเลยดีกว่าแล้วก็ในโซนน้ำเนี่ยนะที่ไหลผ่านหมู่บ้านเหมือนกันเนาะโอ้นะครับบ้านน้องเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยครับกับการที่ว่าเออเราจะได้เห็นเขาหาปลาคือตรงน,นี้มันจะเป็นสายน้ําที่มันจบกันสองเส้นนะครับก็จะมีในเส้นที่ว่าเป็นอันนี้ก็คืออีกสายหนึ่งใช่ป่ะ <c oughs> อ๋อแล้วจะเข้าไปทางไหนอะ อาปาป้าปป,าปาตามไปตามน้อ,องเอกไปเดี๋ยวสองสายนี่คือจะหาหมดเลยครับเพราะว่าเรื่องเรื่องคือโซนนี้คือเขาเนื้ออะไรหาไงเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อนุรักษ์ครับลองดูหากไม้ใต้มีน้ําตกด้วยอู้วไม่ต้องไปถึงตัวน้ําตกที่ไกลๆครับผมว่าตรงนี้สวยนะครับลองดูดิคือใสยน้ําที่ใสบริสุทธิ์แล้วก็มาจากป่าที่อยู่ตรงด้านหน้าครับนะโอ้ดูสุดว่าย็นตาย็ยนใจมากครับเหมาะับการเล่นน้ําหรือว่าจะนั่งพักผ่อนก็ได้นะครับนะ ดูแล้วช่างเป็นภาพที่น่าจดจํามากกับการที่ได้มาทาํากิจกรรมกับน้องๆที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับเรื่องราวการเดินทางแบบนี้นะจะเกิดที่ไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีเสาวงามตามท้องเรื่องให้ความร่วมมือในการที่จะมาที่นี่รวมทั้งคนในพื้นที่ออก็ให้เราได้เข้ามาถ่ายทอดเรื่องราวที่ดีามากๆเลยไปลาแล้วเรอปลาอะไรอะ่ะใหญ่เล็กใหญ่โอ้ยคือว่าตัวใหญ่นี่ปลาสายนะเนี่ยตรงนี้แหล่งน้ำบริสุทธิ์เลยครับมันเป็นโซนน้ำตกครับแล้วก็เป็นแอง่ง นะแล้วไม่ได้อะไรมาใส่ปลาเลยนะอโอ้ยยังมีเยอะนะ <c oughs> อ่ามันอยู่ในทรายครับดูโลนไปเฉยเลยอ่ะ <c oughs> คือมันเป็นปลาทรายอ่ะก็ <c oughs> ดูแหล่งน้ําที่ที่ตรงนี้ที่ใส่แล้วก็เป็นแอ่งดูดีสวยมากเลยไ <c oughs> ม่นแน่ใจว่าได้ปลาเมื่อกี้น้องเขาได้มาทํารูดมือไปเฉยเลยอ่ะ <c oughs> มันลื่นมากโทษทีเอา <c oughs> โอเคนะค่อยๆหาเพราะตัวนี้มีปลาไว้เฮ้ย ตรงนี้นะตรงนี้เล่นได้ใช่ไหมเซลเล่นได้ค่ะปกติก็มีคนเล่นน้ำเนาะโอ้โอนะถ้ามีคนเล่นปลาเนื้อปลาคงหายแต่ตรงใส่ไม่มีคนเล่นทับปลาเลยคงยังคงอยู่วันนี้นะเราจะหาปลาปเพื่อนน้องจังเลยอุปกรณ์ไม่มีเลยอีกแล้วหมาแล้วเหรออุ้ยปลาเยอะจริงน้องเซลเดี๋ยวนะคันนี้ต้องจับใส่ต้องต้องใส่แล้วนะคือคันนี้คือถ้าถ้าหล่นี่คือโทษพี่นะพี่ขึ้นไปดูข้างบนแล้วไะ น่ารักมากน้องเซลดูนั่เอกของเราเอาเดี๋ยวมันล่นดูดูนี่โอ้ปลานี่คือเป็นปลาทรายครับเนี่ยโอ้ปลามันอยู่อยู่ในน้ําบริสุทธิ์เลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโู้มันดิ้นแรงมากครับเดี๋ยวผมจะใส่ในกระยามย่ามของน้องเซลนะครับลองดู่าเดี๋ยวคงได้มอแหละนะปลานี้หากินยาด้วยอ่ะน้องเซลใส่ย่ามเลยจ้ะกลัวจะหายมากเลยดูนะโอ้ดูย่ามันจุ่มจิ้มน่ารักมากเลยโอ้ โอยโอยจะหล่นไหมเนี่ยมันกัดเื้อน้องน่ารักมากเลยดูคือน้องเขาก็คููสายที่อยู่ตามบริเวณโซนที่เป็นแอ่งเนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ยได้ไม่ได้มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะครับนะไม่ต้องกลัวเรามีเพื่อนอยู่มานหน้าครับเดี๋ยวจะช่วยกันหาสอคนครับเป็นเป็นช่วงๆไปมีต่ลูกออดเหรออ๋อหัวใจเล็ก ลกอ๋ไม่ใหญ่ปอาปงโอ้ลูกอ๋อเยอะจังปกตินี่ลูกอ๋อนี่เอาไปกินไหมครับอย่างเงี้ยมันเป็นลูกอ๋อกบหรือลูกอ๋อเครียดรู้ป่ะโอ้แต่ตัวใหญ่นะกบค่ะอย่างงี้กินไหมกินค่ะเอาไหมปกติก็เอาเอานะอ่ะเอาก็เก็บนะครับเอ่ให้นะเองเราเก็บก่อนก็หลายตัวอยู่นะครับเอ่คือมันจะอยู่ตามเนี่ยอังกี้น้องขอช้อนเลยโซนที่เป็นเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยแค่โซนนี้เองเบื้องน้ำนี่แค่นั้นเองนะครับ อ่าน้องบอกได้แล้วดูเอาขึ้นมาเลยปลาอะไรอะ่ะเหมือนเดิมเอามอนเดิมนะโอ้ตัวใหญ่เนาะอ,อ่ะเียวจับได้เลยอ๋อทำนี่ครับปลาตัวใหญ่ครับก็เป็นปลาซายนี่แหละเออเอาเลยเซลเอาเลยจ้ะเอาเลยเซลเก็บก่นอนจะได้จะได้จะได้หม้ออย่างเงี้ยจะได้ห่อไหมได้ยู่เหรอได้ได้ค่ะโอ้นะแจ๋วมากเลยน้องเซลเรา ได้อีกแล้วโอ้ยปลาอะไรอ่ะเหมือนเดิมเปล่าก <c oughs> ็ีแต่ปลาสายเอาเป็นปลาสายได้ได้ได้ดูนี่ครับโอ้เซว่าเลยโอ้ยได้ได้โมได้อไดดนอนเซลดีใจแล้วตอนจะไหลดูน,น้องๆทำดูดูดีัดดดดแบแรงมือให้ดูก่อนดเดี๋ยวนะ <c oughs> เดี๋ยวกันเนาะเซลจะเซลเซลสักการเก็บเลยมาถูกงานดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคงได้สรุปตอนที่ว่าได้ปลาเยอะน้อยขนาดไหนแต่คงที่มันตัวนึ่งอ่ะอ้าวมีสองตัวเหรอ ไปแล้วบ้างวนะน้ำยังยังไม่ลงว่าไม่ไหนแล้วเนี่ยไปแล้วบ้างขี้ยาเปล่าไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้จริงๆลองเียเคลียร์เคียเยมื่อกี้มีนะอ๋อมันดิ้นลงแล้วมันมันหล่นไปนแล้วมั้งทรายตัวเนี้ยอ่ะพี่ถ่ายน้องบอกว่ามีตัวหนึ่งเข้าหญ้าไปแล้วครับ<อ>นั่นนั่นนั่นเออ ได้ดินี่ได้แล้วเออได้แล้วได้แล้วเอออย่างนี้ได้หม้ออย่างนี้ได้หม้ออย่างนี้ได้หม้อได้ไหมได้ไหมเฮ้ยดูสิมันรอดใจนั่นแหละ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 โอเคได้หนึ่งตัวครับเย้น้องเซลใช้ได้เลยโอ้โหนี่นีเต็มย่ามยังโอ้โหขี้หินเต็มย่ามเลยอ่ะโอเคน้องเซลเอา 吕大。 หรือว่าอะไรครับโอ้มีปลาครับมันอยู่ในหญ้าเนาะโอ้ตัวใหญ่ครับนี่ดูหน่อยเออตัวนี้ตัวใหญ่ครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เห็นชัดๆเลยให้ได้ค่ยดูหน่อยชัดๆเลยตัวนี้ตัวใหญ่ครับโอ้เป็นปลาทรายครับหากินยากเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเงี้ยงด้วยอ่ะโอ้ตัวนี้ตัวใช้ได้เลยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กินได้ค่ะอันนี้คือตัวเป็นแมงอะไรเนี่ยน้องเรียกว่าแมงอะไรแมงปอน้ำมาบันทีดเรียกแมงปอน้ำ เอาไปทำอะไรกินอนะแอปเหมือนกันใส่ตองเนื้อเอาเนะเาะนะจ๊ะเอาเลยโอเคนะครับแล้วก็ปลาเดี๋ยวให้น้องจับอ่ะดวงเงี้ยมันอย่างเงี้ยน้องเอาเลย จ้าอ๋อปลาแบบเดิมปะ่ะอ๋อโคละแบะบปะเนาะไหนครับขอดูหน่อยอ้หนี่เป็นปลาขาวแล้วเนาะอันนี้บ้านน้องเรียกปลาอะไรนะภาษาล,ล่อ,อ,าลองละค่ะเอภาษาล่องอย่างอุบลอย่างอุบอ <c oughs> นะคล้ายปลาสร้อยครับอ่ะน้องลองโยนสร้อยสักมือที่นึ่โอเคขอบคุณครับมีลูกอ๋อตัวใหญ่เดี๋ยวครับอู้ยลูกอ๋อเลยวะเนี่ยปลาโถใหญ่มากใหญ่กว่าปลายลอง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 ดูลองดูมือน้องนะ ลอ้นใจก็ปลายกว่าโอเคโอ้ยเนาะได้เยอะครับนะนึกว่าไม่มีปลาเน่เป็นนี่สาวที่นี่ไม่ธรรมดาครับนะันึกว่าจะไม่มีปลานึกว่าน้องจะหาปลาไม่ใช่มือชีพที่ไหนได้คือมือชีพชัด ปลาลวดปลาสายอือปลาสายเนาะอย่าหลุดแน่โอ้ตัวดีครับตัวดีครับตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นฝ่ายคลอลน้ำป่ะใช่ใช่ครัตรงนู้นนะครับเห็หม้มาขัดจะกั้นน้ำไว้น่าจะมีปลาเยอะพอสมควรแหละเราเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่บอกว่าไกลออกมาจากหมู่บ้านนะครับตรงน,นี้ก็น่าจะไปทาง้นน้ำได้ดินดีด้วย เห็นตัวปลาหรือว่าไงต้องค่อยๆเนี่ยใช่ค่ะขนาดนั้นเลยเหรออ๋อลูกออดโหพี่ก็น,นึกว่าแน่เห็นตัวปลาคือชอ้อนลูกออดมาบนแผ่นหินนี้เลยนะ <c oughs> โอ้ไม่ธรรม,ม,มาดาครับนะนักเอกของเราสุดยอดมากเลยนี่ครับโอ้โหชอ้อนลูกออดมาก็นึกว่าเห็นปลาอู้น้อ ปลาวิ่งชนขาเลยเนะยยาะจะบอกว่าจับได้นะจับได้ด้วยเหรอจับไม่ได้จับจับไม่ได้เนาะปลาอยู่ในทรายครับนะเลือๆออกไปลไเลยมั้งหืมจับปลาได้ครับนะมันอยู่ในทรายตัวนึงนะ นะโอ้โหน่ะไอตัวนั้นแหละที่วิ่งชนขาเนี่ยดูด<า>ินี่นี่นี่ดูหน่ยอยปลาแายที่วิ่งชนขาเนะะาะปลาายนี่ปลาบริสุทธิ์จริงๆครับอยู่ในน้ำที่ว่ามันมันค้าจะปลอดปลาสัสาจจะไอพวกเอ่อมลพิษทางน้ำน่ะู้เยอะครับเยอะตรงนี้เยอะอะไรปลาหรือว่าอะไรเซลปลาใหญ่ปะ ไม่ได้ปลาตัวใหญ่ <c oughs> เห็นหนูน้องน้องเซลปลาเดี๋วก็ลูกออสอะไรครั <c oughs> ดูดิครับปลาอะไรโอ้ปลาทรายเนาะไม่ใช่ปลาทรายค่ะนี่ <c oughs> ไหน <c oughs> เอ้ยใช่ปะโทษนะครับอันนี้ <c oughs> มันไม่ได้ในทะเลขอดูก่อนปลาอะไร <c oughs> โอมันมันมันเอาปลาล่า,ลากล้วยครับปลาล่า,ลากล้วยมันก็อยู่ในทรายปลาล่ากล้วยนะครับตัวนี้ขอใครเอามาซ่อนไว้หรือว่าเขาลืมไว้เนี่ยน้อง มีของย่าอเหมือนกัน,นอ๋อก็คือมหาปลาเนาะคือมหาปลาเสร็จแล้วก็ขี้เกียจเดาวกลับไว้ตรงนี้เลยจะปกติจะไว้ที่อันนี้ค่ะกระท่อมอ๋อหน้ากระท่อมตรงนี้จะมีกระทอ่อมอ๋อเดี๋ยวคือเราจะต้องไปทําอาหารบนกระท่อมได้ด้วยอ๋อตอนนี้ใกล้จะถึงกระท่อมนะคะพอดีว่าเขามีอุปกรณ์ของคนที่หาปลาเนี่ยเป็นแบบของน้องเซลที่ใช้นี่แหละเขาก็อาจจะมาหาปลากินในช่วงที่ว่าเขามาพักเที่ยงแล้วไม่มีอาหารไงนะ เนี่ยตรงบริเวณโซนที่เป็นฝ่ายชะลอน้าครับอ่ะของกู้จะเห็นว่ามีกระท่อมนะครับแต่เราคงได้ไปทําอาหารตัวนี้แหละโอ้กระท่อมสวยมากเลยว่ะอยู่ตรงนี่เลยครับอยู่ตรงฝ่ายชะลอน้ำนะครับโอ้ดูปลาทู ปูไว้เลยมาดูปูที่น้องเขาได้ดีกว่าปูใหญ่เปล่าไหนไปดูสาวเขาจับปูหน่อยวางปูนี่มาเจ้าพี่เป็นห่วงมากเลยปูเนี่ยอ๋อปูห้วยอู้ยสวยมากว่ะปกติเราเห็นแต่ปูนานะครับปูห้วยจะเป็นกรามสีเหลืองๆอันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรที่บ้านน้องอาเซลเขาเรียกว่าปูปูธรรมดาปูธรรมดานะเออเนี่ยประมาณว่าคล้ายๆปูหินปูห้วยนะครับดู มันไม่นิ่มเนาะให้น้องจับให้น้องจับดูวิธีการจับปูของสาวที่นี่นะโอ๊ยโอ๊ยอยจะหละุด <c oughs> ละเร็วมากครับันจนดูคลค้ายๆปูที่อยู่บนทรายจะเร็วมาก <c oughs> นี่เราไม่นิ่มเนาะเวลาเขาอ๋อเวลาเขาเอานี่คือเขาจะเวลาเขาเก็บปู <c oughs> เขาเก็บอย่างงี้นะเขาเก็บแบบนี้อ๋อที่นี่เขาเก็บปูอย่างงี้ครับเขาไปไว้ในใต้ท้องปูอ๋องี้หรอ ฝากถบ้านพี่อ่ะเรียกวิธีตอนน้องก็คือตัวกา้ามจะนี่นใช่ปะก็เลยเก็บอย่างนี้เนาะใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการหาปูของน้องๆที่นี่นะครับนะคือกา้ามขอยต้องทำมาเอามาเป็นอาหารเนาะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะใช่่ะเก็บนะครับนี่อ่ะได้บรรยากาศดีมากเลยครับที่นีาาู่สองตัวเนาะจุ๊บจับเลยครับเนี่ เริ่มขึ้นในโซนที่เป็นธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยปลาก็จะเริ่มเยอะเลยเห็นไหมครับอันนี้ได้ทีสองตัวเลยน่ะอือสุดจับแลละ น้องสาวเข้าป่ามุดป,าป่าไปหาปลากันแล้วใช่เหตุปลาเซล ไันนี้กินไม่ได้คะ่ะหรอใช่ค่ะโอ้หรอตอนนี้เราย้ายจากหมายที่หาปลากันนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปหมายหาปลาที่อยู่ต้นน้ำน,นะครับดงเนี่ยที่เราเห็นครับเป็นดงผักกูดไม่ใช่ดงหญ้านะครับน้องเซ่บอกว่าเดี๋ยวจะพาพปเก็บผักกูดอีกน่าจะเป็นผักกูดดงที่สวยมากยอดดีมากแต่ตงนี้เขาเก็บกันไปส่วนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าน,นะครับโอ้หนี่เป็นทางน้ำธรรมชาติในบาง,งที่ครับที่น้องกําลังจะไปหาปลาหมายใหม่ตรงเนี้จะเป็นทุ่งนาที่ว่าเป็น ขั้นบันไ,ไดแล้วก็ไม่มีบ้านคุณจริงๆครับน้องเหนือจากเชียงนาที่แบบว่าเข่ามาลบแดดลบฝนกันนะครับโอนะ้น้ำตัวนี้ใสามากครับเป็นน้ําบริสุทธิ์ที่ไหลาไมาจากภูเขานะครับเชื่อไหมครับว่าปลาที่หาได้ตัวน,นี้คือเพียงพอแล้วต่อการทําอาหารแต่ว่าน้องเซลบอกมีญาติของน้องเซลมาหาปลาด้วยเช่นกันเนาะอยู่ตรงอีกสายหนึ่งเส้นหนึ่งนะนอ,อ,งออกำลังตามลุขึ้นมาเลยปลาโท อันนั้นคือเขาหาไปกินเองหรือว่าเขาหาไปขายอะเซลเขาว่าน่าจะกินเองค่ะเพราะว่าเขาอยู่ในเมืองเขาไม่ได้กินอ๋อเหรออ๋อเขา<อ>เขาขึ้นมาก็คือมาหาปลาคือเหมือนมาพักผ่อนะเนาะโอ้เนาะได้ไหม,ไ,มได้ปลาครับนี่เป็นปลาทรายเนาะน,นี่ครับ <laughs> ก็ถือว่าได้เยอะแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทําอาหารกินกันแล้วนะครับแล้วก็ให้ทุกคนว่าดูว่าปลาที่วันนี้น้องเซลหาได้นี่คือเยอะขนาดไหนนะ เก่งมากเลยนักเอกของเราวันนี้ครับฮักไม่ใต้ครับนะส่งเข้าประกวดโอเคอนี่ครับโอ้เต็มย่ามเนี่ยกินไม่หมดแน่เลยวันนี้ ตอนต่อไปก็คือการเด็ดผักกูครับใส่เข้าไปในปลาที่เราคัดมาแล้วเด็ดเอาแต่ยอดกับใบนะครับส่วนก้านที่เป็นคูเนี่ยเอาออกให้หมดเลยไม่งั้นแล้วคนแก่่ผมจะเคี้ยวไม่ได้ครับฟันจะหักทันทีที่นี่เขาไม่ใช้สารเคมีนะครับผักกูนี่เดินเก็บตามข้างริมแบบทางน้ำไหลนี่คือแบบง่ายๆเลย <ๆ S 1> เห็นน้องเดินเก็บก็คือเยอะแล้วล้วไม่ใช่น้องเก็บคนเดียวชาวบ้านเดินเก็บอีกต่างหาก แล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวบ้านอีกคนที่มาเที่ยวก็เดินเก็บอีกทางหากนะมันออยังมีให้คนเก็บอยู่ทุกวี่ทุกวันครับแสดงว่าที่นี่คือธรรมชาติยังคงดีเลยแหละเย็บ้อยครับไฟก็ติดแล้วนะครับเหลือเพียงแต่เอาน้ำมาใส่ในพักกูดครับแล้วก็น้ำที่ใช้นี่คือเป็นน้ำในลำธารน,นี่แหละไม่ต้องไปหาที่แล้วครับ ว่าเ,เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ครับนะมาเล็กไปแล้ค่ะนี่ครับเอาจะใส่ในผักกูดน,นะครับโอ้ใช้ใบตองห่อมาแล้วก็เทปโอ้ใช้ใบบอนมาดู<ร>ไม่ต้องมีอะไรตักเลยครับแปวใบไม้มาตักแล้วก็น้องก,ก็ห่อ่อยยืนอ้อปลาดินออกจากเอ,อกจะไปตองแล้วเวลาเปิดมนาะปลาหายจากใบตองหมดแล้วครับ แล้วก็จะผูกด้วยใช่ไหมครับ น้องเซลบอกกับผมว่าตอนนี้แอปสุกแล้วนะครับตกลงไว้เรียกแอปไหมเนี่ยเซลใช่ค่ะเซลก็เรียกแอปใช่ป่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเซลนนจะเอาขึ้นมาจากกองไฟแล้วนะครับอันนี้ีเห่ยงว่ะตจ๊น,น,น,นี่ครับเอาไปเปิดที่ไหนอะ่ะข้างในข้างในเถียงนะ,ะเถียงนี่คือเถียงที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะนั่งชมบรรยากาศริมน้ำนยครับเสียงน้ําตกเพราะๆแล้วก็ชมบรรยากาศของ สาวสวยที่จะกินข้าวกับผมนะครับสุดยอดมากเลยวันนี้ตามไปครับโอ้โหโอเคโอ้โหนี่เหมือนมีคนมาทำกินบ่อยนะมนคนน้บอรมณเต็มเลยนี่สุกไม่สุกลองดูนะครับ <c oughs> เดี๋ยวให้น้องเซลเป็นคนชิมด้วยนะในฐานะที่เป็นคนหาปลาแล้วก็เป็นแม่ครัวปลาชโชว์นี่ครับปลาสุกเลยครับนี่ หอมมากครับอู้หน้อนแล้วก็จะมีน้ำาคุกทิ้งนิดๆที่น้องเขาใส่เข้าไปครับในใบตองอนี่ทํามีน้ำพริกนิดเจ๋วนะขาดคือน้ำพริกกระเรียง <c oughs> น้องน้องเซลชิมก็ได้ครับมาชิมปลากับชิมผักให้พี่ดูหน่อยชิมก่อนนะปูก็ได้แล้วแต่น้องอยากกินอะไรก็เต็มที่ไปเพราะน้องคือนางเอกแหละมไม่รอให้พี่ดูก่อนนะรีบกินเลยนะเ <c oughs> หียวเปล่าเอาไหม เอาเลยเซลอะไรน่ากินนากินนะก็เดี๋ยวเราจะล้ำลาบรรยากาศการกินแอปปลาผักปูดกับสองอาบตามทุงเรื่องที่เราได้ให้เธอมานำเสนอเรื่องราเธอในชีวิตที่เธอยังคงมีอยู่ที่นี่ครับนะผมก็จะจดจำวันนี้ไม่ลืมที่ได้มาทักไม้ใต้เนะ น้องเซลยูน่นีที่จะเป็นนางเอกของพี่ให้เล่นๆได้ใช่ไหมครับถ้าพี่มาที่นี่ได้ค่ะแหมป็นไงน่ารักมากเอาผมชิมก่อนชิมเป็นเพื่อนนางเอกก่อนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับก็หนึ่งคำก่อนจะปิดคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนน้องก็จะมากินด้วยกันนะครับนะสุด,ดยอดบรรยากาศเลยนะครับกินไปดูน้ําตกไปนะครับที่นี่ที่ทางไม้ใต้นะครับอืหอมปลามากปลาสดมากผักกูดก็อื้อหือชื่นใจ ขอร้องอะไรเซลเซลค่ะล้วอ <c oughs> ขอบคุณมากเลยนักเอกของช่องเรานะนักเอกใหม่ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ <c oughs> เดี๋ยวพี่พาไปเซเว่นไปถามเดินไปเซเว่นแล้วถามว่ารู้จักพี่แอนแนนทัวร์ไหมคะค่ะ <c oughs> แล้วก็บอกว่าพี่แอนแนนทัวร์ให้มาซื้อของแล้วเราก็เลือกไปให้หมดเลยแล้วพี่ไปจ่ายตังค์เช <c oughs> ื่อไหมว่าเขารู้จักพี่ เพราะวันนี้พี่ไปพนักงานไทยรูปกับพี่เต็มเลยอย่างที่น้องเห็นนะเห็นนะค่ะนะอ่ะอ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 ะโอเคนะเดี๋ยวเราล่าเกันหน่อไปก่อนเดี๋ยวจะพาน้องไปซื้อของที่เซเว่นะนะนะทุกใจนะ